คุณป้าน้อยจากสุโขทัยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าน้อย
โอ้โห คุณถนอมดีใจมากเลยนะเนี่ยที่โทรติดเนี่ย
โทรติดยากไหมครับ กว่าจะโทรติดครั้งนี้
โทรติดยากมากเลยอะ
<chuckles> อ
ก็เลย
ดูมานานดูรายการมานานแล้วยังป้าน้อยดูรายการมานานยัง
า
อ๋อดูมาหลายปีแล้ว แต่ว่าอะไรรู้ไหมแต่ก็ส่วนมากก็จะจำเกี่ยวกับเรื่องโฉนดที่ดินอะไรอย่างเงี้ย
อื
อ๋อครับ
มแล้ววันนี้จะถามเรื่องอะไรวันนี้ถามเรื่องอะไร
แต่ อ๋อคือป้าจะถามว่าคือเรื่องของเรื่องว่าเด็กเนี่ยจะออกขี่จักรยานไปเล่นหน้าเขื่อน มันก็ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่เองนะแต่ทีเนี้ยเขาปล่อยหมาออกมากัดเด็ก
ครับ อุ๊ย
เออปล่อยหมาออกมากัดเด็กพอกัดเด็กปุ๊บเขานั่งมองอยู่เขาไม่เคยมาดูมาแลเลยนะทีนี้ป้าก็บอกว่า เออไปพิงกี้ไปโรงพยาบาลแม่จะพาไปล้างแผล ก็ว่างั้นทีนี้ก็พาไปโรงพยาบาลแล้วเขาก็นั่งอยู่หน้าปากซอยนะเขาก็เห็นนะที่หมากัดเด็กเด็กยืนลองปรูวิทนะก็เลยบอกพิงกี้หมากัดเข้าไหมลูกเข้าไหมเข้าแม่พอเราออกไปปุ๊บเลือดไหลเป็นทางเลย
ครับ อื
ทีนี้เราก็
อืมหมา
ม
ถ่ายรูปเอาไว้
กัดเอา
สามเขี้ยวอ่ะเออ
ครับ
เออเลือดไหลเป็นทางเลยพอเลือดไหลเป็นทางปุ๊บเขาให้หลานเขาอะเออคือเด็กคนนี้ก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่อะเนาะคือ
อืม อืม
อายุประมาณ17-18อะผู้ชายอะ
เอาป้าน้อยป้าน้อยป้าน้อยเอากระชับตรงนี้ก็คือว่าตกลงหมากัดหลานนะ
อืม
จ้ะ
แล้วเจ้าของเขาเจ้าของสุนัขเขาไม่รับผิดชอบหรือ
ไม่คือถ้าถามว่ารับผิดชอบไหมป้าก็ไปที่นู่นป้าก็ไปที่โรงพักก็คืออันนี้เรียบร้อย
ครับ
ไม่เดี๋ยวดิเดี๋ยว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 ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับไปทีละขั้นทีละขั้นนะถามผมถามแล้วตอบตามที่ผมถามนะ
แล้ว ค่ะ
เอออย่าตอบที่เล่า
อืม
ถาม ตกลงหมากัดนี่เจ้าของหมารับผิดชอบไหม
ก็ตอนนี้คือโรงพักกันเขารับผิดชอบแล้ว
โอเคทีนี้ถ้ารับผิดชอบแล้วจะถามเรื่องอะไรอีกอ่ะ
อืม
จะถามเรื่องไอ้นั้นอะคือเขามาจอดรถในที่เรา คือแล้วก็อะไรรู้ไหมแล้วก็จอดรถในที่เราแล้วก็เขาก็
เดี๋ยวนะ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  ไอ้จอดรถในที่กับเรื่องหมานี่คนละเรื่องกันแล้วหรือยังหรือยังเป็นเรื่องเดียวกันอยู่
ก็คือมันก็มาจากเรื่องหมานั่นแหละมาจากเรื่องหมานั่น
อ๋อ หลังจากเรื่องหมาก็เลยมีความบาดหมางกัน
มาต่อมาที่เรื่องจอดรถอีกใช่ไหม
อย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ใช่
โอ้ อืมแล้วยังไงทีนี้
เออแล้วเขาปล่อยหมา
มาจอดรถเนี่ย มาจอดรถในที่เรานี่แปลว่าขวางหน้าบ้านอยู่ริมทางข้างถนนหรือในที่ดิน
ไม่ขวางขวางขวาง ในที่ดินในที่ดิน
เอารถมาจอดในที่ดินเรา
คือแล้ว ค่ะแล้วก็คือคุณถนอมปาจะถามอีกข้อนึงว่าตอนเช้าเขาจะต้องปล่อยหมามาขี้มาเยี่ยวทุกวันเลยในที่อะนะพอปล่อยหมาออกมาปุ๊บเขาก็จะมองบ้านเราพอเราเห็นเราถือโทรศัพท์ไปจะถ่ายปุ๊บนะ เออตัวเขาน่ะมุบเข้าบ้านเลยแต่ถ่ายรูปหมาไว้ได้นะหมาเนี่ยถ่ายไว้ได้นะที่มาขี้มาเยี่ยวอะนะ
อืม ป้าน้อย
อืม
อะไรคะ
เอาละทีนี้สรุปจบความว่าป้าอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ยตกลงถามหนึ่งคำถาม
เอออยากรู้ว่าทำไมทำอะไรกับเขาได้บ้างคือจะไม่ให้เขาจอดรถแล้วก็จะไม่ให้ปล่อยหมาเข้ามาขี้มาเยี่ยวในที่เรา
อืม
แล้วที่ของคุณป้ามีรั้วมีเขตแดนอะไรไว้ไหมครับ
เออมีไหม
เย็บมีรั้วกำลังจะล้อมอยู่ไม่มีอะ
อืม
คือถ้าคุณ
แล้วไปที่
ครับ คือถ้าคุณป้าล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วเขาก็ไม่สามารถเอารถเข้ามาจอดได้ถูกไหม
ไป
อืม
ครับ
ใช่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 ถ้าล้อมรั้วลวดหนามแล้วไม่สามารถเอามาจอดได้
ใช่ใช่ หนึ่งเราถ้าถามว่าทำไงไม่ให้เข้ามาจอดหนึ่งเราก็ล้อมรั้วป้องกันเสีย
อืม
สองถ้าไม่ล้อมรั้วก็เขียนป้ายเสียว่าที่ส่วนบุคคลห้ามนำรถเข้ามาจอดนะครับนี่เรื่องรถนะก็กันได้สองวิธีนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
สามเรื่องสุนัขถ้ามันจะเข้ามาฉี่มาถ่ายอยู่ในที่ดินของเรา ถ้าเราจะมองแบบเอาเรื่องมันก็เป็นปัญหาไม่จบเถียงกันทะเลาะกับเพื่อนบ้าน แต่ถ้าเราบอกว่าช่างมันเถอะลูกหมาตัวน้อยก็มาใส่ปุ๋ยในดินเราเสียไม่รู้เหมือนกันนะก็แล้วแต่มอง
อืม
แต่ถ้าจะมองว่ามันเป็นเรื่องเหตุเดือดร้อนรำคาญนะครับมันก็จะเป็นการขัดแย้งเพื่อนบ้านกันไม่รู้จบรู้สิ้นเราก็หนีกันไม่ออกใช่ไหมต้องอยู่กันด้วยกันใช่ไหม
ใช่ ใช่
อืม
แต่
อืมป้าน้อยลองคิดดูนะผมคิดว่านะก็ใช้วิธีการว่า ก็มอง ที่ผมพูดกับป้าเนี่ยนะผมคิดถึงตัวผมเองนะป้านะว่าผมเองก็มีคนเลี้ยงหมาเป็นเพื่อนบ้านอยู่นะครับซึ่ง ผมว่าผมหนักกว่าป้าเยอะแต่ผมก็อาศัยว่าช่างมันเถอะมันเป็นหมา เออก็มองแบบมีเมตตาเสียก็จบเราก็หนึ่งเราก็ไม่ต้องทะเลาะกับหมาเราด้วยนะ
อืมครับ
เราก็ไม่ต้องทะเลาะกับหมา
อืม
สองเราก็ไม่ทะเลาะกับเจ้าของหมา
ครับ
แล้วเราก็กลายเป็นดีกับเจ้าของหมาเออแล้วถ้ามองในมิติอย่างนี้เราก็ผ่านตรงนี้ไปได้ป้าแต่ถ้าเรามองว่าโอ้ฉันไม่ได้ฉันไม่ไหวแต่ถ้าไอ
อืม
ไม่
หมาไปกัดหลานเนี่ยนี่ไม่ถูกอันนี้ไม่ถูกเขาต้องรับผิดชอบ
อืม
อันนั้นต้องรับผิดชอบถ้าเกินเลยอย่างนั้นนะป้านะ
คุณถนอม
อืม
เดี๋ยวป้าจะคุยให้ฟังนะจริงๆไอ้เรื่องรถกับหมานี่นะที่ว่าเขามาขี้นี่นะจริงๆอะป้าก็คิดว่า
ฮะ
มันไม่ใช่เรื่องอะไรมากมายแต่มัน
อืม
หลายๆเรื่องอะที่มันผสมกันตอนนี้ที่ป้า 70ปีอะ
สะสมสะสมป้าเถอะใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยค่อยๆ
สะสม
อืม
คุยป้าน้อยป้าน้อยใจเย็น
มันเป็นเรื่องทางเข้าทางออกด้วย
อย่าขยายมัน
ถึงแบบว่าเป็นเรื่องทางเข้าทางออกด้วยไงคือทางเข้าทางออกน่ะคือป้าเคืองด้วยว่าอบตเขามาวัดแล้วเขาจะเอา
เออ อืม
ไอ้นั่นน่ะเอาคอนกรีตมาลงให้ใช่ไหมคือตำทางอะนะคือมันขาดแค่คืบเดียวอบตเขาคุยให้ป้าฟังนะทีนี้ป้าก็บอกว่า
อืม ครับ
อืม
เอาอย่างนี้ บอกกับอบตว่าลองไปถามมันดูซิว่ามันจะขายสักเท่าไหร่แค่คืบเดียวนะคืบเดียวแล้วระยะทางไม่ไกลนะ
อืม อืม
ประมาณ10 เมตรเนี่ย
อืม
ก็ไปถามมาดูซิมันจะเอาสักเท่าไหร่เดี๋ยวจะซื้อเองแล้วก็ให้อบตเขาเอาอีกคนกรีตมาลงโอ้โหมันด่ามันว่าเขาจะไม่มีเขาลากเครื่องมือกลับกันอย่างไวเลย
ครับ อ่า อ่า
มันไม่ให้ทางเขามันอยู่ปากซอยอะ
อืม
อ่าโอเคป้านะป้าเราบ่นกันแค่อันนี้ไว้ให้บ่นแล้วกันนะเอาแค่นี้ก่อนนะป้านะ
อา
ค่ะ ค่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นเพื่อนบ้านกันผมยังมองว่าเป็นเพื่อนบ้านกันถ้าเราถือสากันมากไปเราก็ไม่มีความสุขนะเราจะไม่มีความสุขเสียเองอ่ะ
อืม
กฎหมายมันแก้ได้แต่ว่ามันก็สร้างความบาดหมางด้วยเหมือนกันนะถ้าจะต้องฟ้องจะร้องกันนะป้านะ
ใช่
แต่
ใจเย็นๆนะป้า
ป้าบอกตรงเลยนะคนบ้านนี้นะป้าเหมาชาติเลยนะป้าบอกตรงเลยนะ
อืม
ป้าขอเหมาชาติเลยนะคนบ้านนี้
เออป้าไม่เอาไม่เอาไม่
อาๆนะครับ
เอามาพูดอย่างนี้หน้าไมค์นะป้านะป้าครับสวัสดีครับป้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ สวัสดีครับ